กลับมาอีกแล้วกับกล่องสองกล่องหน้าตาที่คุ้นเคยนี้นั่นเอง
ไม่ใช่คลิปเก่านะฮะนี่คลิปใหม่
ไม่ใช่คลิปเก่านะทุกคนเอาอีกแล้วพูดเหมือนเดิมอีกแล้ว
นิ้วสาเปลี่ยนมุมดิเปลี่ยนมุมนะ
เออสับเปลี่ยนมุมนะปกตินั่งตรงนู้นคืออันนี้เป็นคลิปใหม่ต้อง
เออ ส่งมาส่งมาให้ใช่ไหม
กราบขอบพระคุณ Flower Knows จริงๆนะคะที่ส่งมาให้อีกแล้วไม
ต่อไปก็ไม่ต้องแล้วก็ได้นะ
อุ้ย
่ อันนี้คือเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเดี๋ยวจะเช็คชื่อให้มั่นใจแต่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น Sweet Bear Collection แต่ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมฟังแม่เช็คหน่อยค่ะ
อ๋อฝั่งแม่ใช่
อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยซึ่งน่ารักมากๆจะเป็นธีมแบบคือมันจะมีหลายธีมแบบว่าจะเป็นธีมแบบอย่าง Swan Ballet ก็จะ glam ๆหน่อยแต่อันนี้จะเป็นธีมน่ารักแต่เราลองมาดูกันค่ะ
เพิ่งออกใหม่ป่ะฮะ
อะไรนะคะใช่เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยขอบคุณทาง
ออกใหม่ป่ะ
Flower Knows มากนะคะ
ต้อนรับเทศกาลสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ถูกต้อง
ตอนรับเทศกาลฮาโลวีน
This is Halloween ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดไงเดี๋ยวสิบเอ็ดสิบเอ็ดก็มีโปรนู่นนี่ถ้าใครชอบก็ไปกดใน
อืม
Shopee ได้ Flower No มี official page เอ่อ
ใช่แล้ว
official ร้านของเขาอยู่
ฟาว่าโนดีไงครับเด็กจิ๋วฮะ
คือแบบว่าดีทุกอย่างไม่มีอะไรติเลยเป็นแบบว่าโอ้ยสวยทั้ง packaging ทั้งข้างในทั้งการใช้งานจริงๆคือเลิศอะ ชื่อคอลเลกชันว่า Sweetie Bear Collection นะคะ
ถ้าพูดผิดวันหลังไม่ส่งมาให้แล้วนะ
โอ้ขอโทษนะ หนึ่ง
ปราสาทเจ้าหญิง
สองสาม
โอ้ no
น่ารักมากถ้าถ้าจะไม่ผิดอันนี้น่าจะเปิดข้างบนได้นะ
โอ้
เหมือนอัน
เหมือนอันนั้นอะ
เอ่ออันสตรอเบอรี่คิวปิดเอ๊ะจำชื่อถูก
หอยหอย เหรอ
ระวังหนีบมือ
ปะเนี่ยแต่หอยเปิดข้างๆได้
อ๋อนี่ไง The หูตัวหนังสือเป็น glitter ด้วย
The Sweetie Bear
เป็นมโน
ทาดาฝากดึงออกไปนะคะนี่โอ้ยน่ารักมากเวอร์อ่ะอันนี้ฉันจะไม่เหมือนที่หนูเคยมีเลย
เฮ้ยอันนี้ดีมันเป็นลิ้นชักดึงได้ใช่ไหมแล้วมัน
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเป็นอย่างนี้อ่ะเป็นถาด
อ๋อ นี่ฉันแบบเปิด
คือถ้าอยากเอาไปใช้ข้างนอกก็คือเอาไปใช้ได้อะ
เออดีอย่างเงี้ยดี
เลิศอ่ะอันนี้เลิศ
festival สวยด้วย
กล่องเลิศมาก
เฮ้ยอย่างนี้เราสามารถเอาถาดไปใส่ที่ไม่มีถาดได้ป่ะ
อุ้ย ได้ค่ะ
เนาะเพราะว่าอันนั้นน่ะมันไม่มีถาดแล้วมันใช้ยาก
ถ้าเราอยากทำก็ทำ อุ้ยน่ารักมากมีน้องมีน้องมีน้องมีโอ้แล้ว
มีหมีสามตัว
เฮ้ยมันเป็นกีตาร์จริงๆนะ
glitter
อืม
อย่าไป
ใช่
เป็นรู
จับเพราะเดี๋ยวมันหลุด
เดี๋ยวมันรู
แค่ unbox ก็เพลินแล้วเนอะ
เพลินมากอ้าว
เรื่องที่ ที่ที่เก็บไว้
ว้าวคือบอกว่ากะจะสั่งหลายรอบมากแล้วแต่ว่าเก็บตังค์ไงคะ
โอ้
เท่นี่คืออะไรอ่ะ
ยแค่กล่องก็น่ารักละ
อ่ะให้แม่แกะไปก่อน
ลิปเจลลี่โอ้
อ่ะค่อยๆแกะออกมาเรียงแกะออกมาเรียง
ไม่ไหวแล้วจะบ้าตาย มันน่ารักมากเลยอยู่
กล่องมันแบบว่าไอ้นี่ด้วยนะเขาเรียกว่าปั๊มนูนเนี่ยเห็นไหม
สวยอ่ะกล่องสวยมากดูดิ
ใช่นี้
เดี๋ยวเอาออกมาเรียงรายก่อนนะ
อืม
บลัช <gasps> โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันเป็นรูปซ้อนซ่อมทำไมอ่ะ
กินค่ะ
ซ้อนช่อม
หก Color Makeup Palette ศูนย์หนึ่ง Buttery Croissant
อ้าว
เอ้าทำไมเป็นช้อนส้อมอ่ะ
พวกคุณแจหมี
มันเป็นครัวซอง
คล้ายๆกับอันนั้นน่ะสตรอเบอรี่คิวปิดแต่นี่เป็นน้องหมีน่ารักมาก
มาเลย
อันนี้เป็น ลิปเจลลี่อะไร
นี่ชมพู
นี่ไงกิฟจะบอกว่ากิฟ Flower Knows อะติดดีมากแบบอาบน้ำแล้วไม่หลุดอันนี้เป็นรูป <gasps> เป็นรูปบิสกิต
เฮ้ยน่า
โอ
น่ารักมาก
รัก เหมือนเขาเป็นหมีแล้วก็เป็นธีมขนมเออ
้ อ๋อเป็นของหวานเป็น
ใช่
ขนม
ขนมของหวาน
ของหวานนี่โอ้ยน่ารักมากว้าว
กระจก
โอ้กระจกหมีอะน่ารักมากจะบอกให้
เดี๋ยวสร้อยหมีสองอันนี้เหมือนกันไหมคะอ๋อต่างกันที่สีโบ
คนละสีค่ะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราเอามาเรียงราย
อย่าบอกนะว่า คือแต่ละคอลเลกชันอะไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันนะเช่นแบบ
โอ้ ย
palette
นี่อะไรอ่ะ
ลิปคือมันจะไม่เหมือนกันแต่ละคอลเลกชันนะคะนี้อาจจะเป็นแบบลิป matte คอลเลกชันนี้อาจจะเป็นลิปกลอสคอลเลกชันนี้อาจจะเป็นอ่า
อ๋อ
lip stain ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ประมาณนี้ละกันโอเคเราจะมาแกะก่อนเลยไหม
อ่ะเอาออกมาเรียง อันนี้ประเภทอะไรก่อนลูกอันนี้อะไรหนูจะแกะอะไรก่อน
แกะอันนี้ก่อนไหมคะ
ขอกระจกก่อนได้ไหม
นี่กระจก
เอากระจกก่อนได้
ป้าตื่นเต้นกับกระจกที่สุดเลยรู้ไหมเพราะกระจกกระจกเขาจะหรูหราอลังการ
ทำไมอ่ะ มันยิง สวย
ใช่
ชอบ
แล้วมันมีเยอะมากนะกระจกอ่ะ
หนึ่งสองสาม <gasps>
มี
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะมัน
สุดยอด
Oh my gosh Oh my gosh หนูว่าเนี้ยต้นเลยอะ
ฮะ
top เลยอะ
ท็อปเลยเหรอ
ต้นเลย <laughs> จับเด็กจับเด็กจับใหม่ต้นเลยรู้จักไอ้
เขาเรียกว่าต้นเหรอ
นี่ป่ะหอบหอบเหยินหอบ
Oh my god ไม่ใช่ฮอป
ฮอปอะไรนะ
ฮอป
ฮอปอ๋อ <laughs> ฮอป
ท็อปคืออะไร
สมมติเขินแล้วแบบฮอปอะไรเงี้ย
เหยินเหยิน
เฮ้ยน่ารักมากอะ
มาป้าถือให้
เลิศนะอย่าถือแรง
เฮ้ยถือแรงคืออะไรนี่ โอ้นี่ก็จะเป็นหมีสามตัว
เฮ้ยเลิศนะ น่ารักอ่ะ
ถือหัวใจ แล้วก็มีความเป็นแบบว่า
ใช่แล้ว
ไหน
ขนมขนมบิสกิตบิสกิต
อ่าอันนี้เหมือนกันแต่สีช็อกโกแลต
เหมือนกันแต่คนละสี นี่ช็อกรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่
อ๋ออันนี้เป็นรสอะไรมิ้นท์เหรอ
ให้ถ่ายแล้วเลยค่ะ อ่าน่าจะรสมิ้นท์หรือเปล่า
ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้ก็สวย
อันนี้ก็สวยสีฟ้าแต่หนูชอบสีชมพูสวยสุดเฮ้ยหรือสี
เฮ้ยเปาสีฟ้าสวยสุด
สีฟ้าสวยสีฟ้า
ฟ้า
สีฟ้าสวย
สวย
เออไม่รู้จะสวยทุกอันอะ
มัน
ไม่รู้ไอ้ตัวโบนี่ก็น่ารักมากเลยดูดิ
รสนาใช่ไหม
สีฟ้ามันกลมกล่อมหลายสี
เออเออมันโอเคมันโอเคมันเลิศ
balance นะ สวยทุกสี
แต่หนูว่าสีชมพู
สวยทุกสีฮะ
สวยทุกสี
เก็บ เก็บทุกอันให้
เก็บทุกอันไม่มีทางปล่อยไม่มีทางให้ใครไม่มีทางแบบเอาไปไว้ไหนแน่นอน
ให้แม่สักอันไหม ให้แม่
ของหนูคนเดียวเท่านั้นตลอดไป
ถึงแม่มาขอร้องอ้อนวอนขอสักอันก็
ก็ไม่ให้
พี่เติ้ล
พี่จันขออันหนึ่ง
โหถ้าเขามาหอก็ให้อยู่แล้วไหมอะ Mirror Charm
อ๋อ
คือ
คือ
ก็ไอ้ห้อยๆนั่นแหละแล้วเป็นกระจกน้อย
ไม่ ไม่นี่นี่นี่เป็นกระจกเหมือนอ้อที่หนูชอบมาก
ซึ่ง จิ๋วชอบมาก
หนูหนูพกที่โรงเรียนอะเพื่อนทุกคนยืมใช้ตลอดเลย
เฮ้ยคุ้ม
ยืมไปส่องอะเหรอ
ติดกับติดกับกระเป๋ากระเป๋าดินสอค่ะนี่ไงมีกันละ
เอาไปอันเดียวใช้ได้ทั้งห้อง
ใช่เพื่อนที่นั่งข้างหนูก็คือสองสองสอง
อ่าต่อไปบอกเพื่อนๆว่าจะมีเพิ่มอีกอันหนึ่งไปแล้วไม่ให้เพื่อนๆใช้กัน
ทั้งผู้หญิงผู้ชายสองเลย นี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้จะเป็นลิปเพราะว่ามีหลายสีมากลิปเจลลี่ใช่ไหม
ตั้งเก้าอันนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน โอ้น่าจะเหมือนเอ่อ Strawberry Cupid ที่เป็นรูปเค้กแต่อันนี้เป็น
เป็นตลับ
<gasps> Oh my gosh
ช็อกเลยเหรอ
วิน่ารักจังเลย
พุดดิ้งเหรอ น่ารักมาก
เป็นรูปขนมวิน่ารัก
อ๋อ เหมือนเหมือนคอลเลกชัน Strawberry Cupid
อันนี้ชื่อว่า Coating Lip Gel สี
หลุยอ๋อ เฮ้ย น่ารักอะ
สีนี้เรียก่ว่า Toffee
ทอฟฟี่ สีทอฟฟี่ จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะ
อืมสีทอฟฟี่
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
ไหนแล้วสีมันจริงๆเป็นยังไงเมื่อกี้มัน
อืม
ลองเปิดดู
ยังไม่ ไม่เป็นไรค่ะ
บ้า
น่ารักมากเลยเนาะ
ใครจะรู้ว่าเป็นลิปอะเนี่ยจิ๋วฮะ
รู้ เราจะจำได้ไหมอะไรสีอะไร เดี๋ยวจะแกะออกมาหมดเลยนะ
นี่ไงเดี๋ยวอันนี้ชื่อว่าสีครัวซอง
อันนี้น่าจะเป็น feel แบบช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะทุกคน
สีครัวซอง
น้ำตาลน้ำตาลเลยอ่ะอ๋อใช่ใช่
มันจะมีเบอร์อยู่ข้างล่างนะคะ ล้างมือ แม่ทำหน้าที่แกะก็ไม่แกะมัวแต่ดู
เพิ่มแต่ดูอยู่นั่นแหละ เฮ้ยฟินอะไม่ได้แกะนานแล้ว เออคือแบบใจฟูในรอบหลายเดือนเลยอะ
อันนี้ชื่อว่าสี คาเนเล่
อ่ะอันนี้มันจะออก
คาเนเล่เหรอขนม
มันจะออกแดงกว่าอันอื่น
นี่เขาดูเปิดดูหน่อยนะ อืม
อันนี้จะน้ำตาลกว่า เดี๋ยวต้องลองดู
อืม
เดี๋ยวต้องลองดู
ลิปกระปุกแบบนี้คิดว่าเป็นกระปุกไปเฉยๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์
เหมือนกัน
ใช่
ยังไงคะเด็กจิ๋วอธิบายสิคะ
เล็ก พกพาได้ง่าย และอะไรจิ้ม
แปรงมันจะไม่เลอะนี่ไงที่หนูเคยบอกใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช
อ่าสอนการใช้หน่อยค่ะ
่ แปรงมันจะไม่เลอะคือชั้นที่วางแปรงกับลิปเนี่ยมันแยกกันลิปปกติคือแปรงมันจะจุ่มอยู่ในลิปตลอดเวลาแต่นี่คือมันแบบออกมาข้างในแล้วค่อยป้ายใช้
อืม เพราะมีการดีไซน์อย่างสลับซับซ้อน
เป็นไงล่ะเลิศเลยล่ะ
มีมิติ และมีความสวยงาม
อันนี้สีเบจใช่ไหม ชอบมากเลยอ่ะ โอ้ย เลิศอ่ะ สีฟ้า
อุ้ยน่ารักจังเลย
น่ารักมากอ่ะ
เป็นขนมแล้วตรงมันนี้มันมีตุ๊กตาหมีด้วยอ๋อมีตุ๊กตา
อย่าบอกนะว่าลิปสีฟ้า อันนี้อาจจะยัง อุ้ยเล็บยาวอ่ะ อ่า อันนี้เราจะออกแบบ ชมพูตุ่นๆหน่อย
อืม
ออกเกือบม่วง จะวางตรงนี้แล้วกันนะคะ อ่ะอ่านชื่อสีให้หน่อยค่ะ
นะอ่ะยังไม่ได้อ่านเลย
อยู่นี่ไงคะ
ไหนนี่เหรอ
นี่ไงคะ
เออ
อ๋อนี่ก็เป็นสีฟ้าแต่เขาเป็น
อันนี้สีว่า Puff Bear
เป็นฟ้าที่หัวใจแบบนี้กับโลโก้ตรงนี้แ
ใช่ใช่
สีชื่อว่า
ต่ตัวกล่องเป็นสีเหลือง
อะไรนะคะ
Puff
Puff Bear
ใช
อืม่
ส่วนอันนี้เรียกว่า Fluffy Toast
Fluffy Toast
อันนี้ Fluffy Toast
อ๋อไม่ใช่อันนี้ Fluffy Toast จะเป็นโทนชมพูชมพู อันนี้ชื่อสีว่า Peach Tea นั่นเอง
Peach Tea ชาพีช
จะออกแบบชมพู peach peach หน่อย
อุ้ยตายแล้วทำไมมันต้องน่ารักขนาดนี้ด้วยเอาหัวใจ
ใช่ไหม ทำไมมันต้องน่ารักขนาดนี้
จิ้มเอียงมาน่ารักมาก
เป็นหัวใจจิ้มเอียงอ่ะ เขามีดีไซน์นะทุกคน
ต่อไปเป็นเซตสีชมพู
อ๋อสีชมพู
ชมพูชมใจอ่ะอันนี้ชื่อว่าสี
น่ารักมา ก เลิศเลยแหละ
Tired Dress ไทยเรไทยเรดเรดอ่ะน้องพิมอ่านสิ Tired Tired dress
Tire Tire Dress ชุดเหนื่อย
ชุดเหนื่อยเออใช่มันชุดรู้สึกเหนื่อย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ชมพูเลย
อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะปกติอะทุกคอลเลกชันเนี่ย ถ้าเกิดเป็นโทนชมพูเนี่ย คือจะใช้แบบจริงทุกวันได้หมด แต่ส่วนแบบขาวน้ำตาลหรือสีอื่นอย่างเงี้ย อาจจะแบบเป็นเขาเรียกอะไรไม่ใช่โทนหนูอะแต่ก็เก็บไว้แบบสมมติแต่งฮาโลวีนอะไรอย่างงี้ ก็ใช้สีน้ำตาลได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือแต่งเฉพาะกิจอะไร
เฉพาะกิจเนี่ยอันนี้ชมพูอันนี้ everyday look ได้ เฮ้ยสีน่ารักมากอะเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง น่ารักมาก oh my gosh มาเรามาดูสีต่อไปกันนะคะ
หืมมันต้องน่ารักขนาดนี้ด้วยเนี่ย Ribbon Pink ดูชื่อสี
ทาดา โอ้โห
เขาจะต้องคิด
ว้า
create นอกจาก
ว
create packaging สี
โอ้อันนี้ชมพูใสเลยอะชมพูแบบไม่ใช่ใสหมายถึงว่าชมพูหวานอะชมพูหวานมาก
ชื่อด้วย
น่ารัก คือแบบ texture ลองดูเลยแล้วกัน texture เขาก็แบบไม่ไม่ได้เหมือนไอ้นี่นะ คอลเลกชันอื่นอะนี่มันเป็นเนื้อเจลลี่อะค่ะ เดี๋ยวลองแป๊บนึงนะ แต่ยังมีลิปอยู่เลยมันจะดูออกไหมอะไร
ป้ายแขนใช่ไหม
เฮ้ยหอมมากกลิ่นเหมือนขนมเลย
อืมเข้าคอนเซปต์เขา
อ๋อเห็นสีไหมคะ
เห็น
นิดนึงเนาะอันเนี้ยสีชมพูอ่อนๆน่ารักมาก อันนี้น่าจะใช้ everyday ได้โอ๊ยโอ๊ย
อะไร
เห็นไหมว่ามันจะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันแบบ มันน่าจะไม่ matte นะทุกคน แต่ว่าเพราะมีลิปลิปกลอสอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็เลยไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมา confirm อีกวันหลังนะคะ ว่าเป็นไงใช้ระยะยาว คือปกติเนี่ยไม่ค่อยชอบทาลิป matte สมมติว่าทาลิป matte ปุ๊บ ก็จะแบบเอา gloss ใส่ทับอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ชื่อสี
อืม
Straw Pup นะคะ
อืม straw พับ
อันนี้ก็ชมพู แต่จะออกแดงกว่าอันเมื่อกี้นะ
อืม
โอเคเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ มันจะออกหวานๆหมดเลยนะชมพูคอลเลกชันเนี่ยค่ะแสดงโอ้ยน่ารักอะหมดไปแล้วกับลิปอันต่อไปไหมคะ
อ่ะเซตต่อไป
อันนี้
อ่ะแท่งๆก่อนแล้วกัน แท่งๆ
ได้แค่ๆมันคืออะไร
อันที่บอกว่าเป็น brow gel น่าจะเป็นที่เขียนคิ้วแล้วก็แบบที่ปัดคิ้วอะค่ะ
อ่ะ
Oh my gosh มา อ๋อ มันหมุนเอา อ๋อ มันคือ อ๋อ มันคือที่ย้อมขนคิ้วอะเคยเห็นไหมแม่
ไม่ไม่เคยมีเลยเนี่ยของพาวโนใช่ไหม
เอามันไม่ใช่มาสคาร่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือแบบ brow gel อะค่ะ
เอาเห รอ อ๋อจริงด้วย Flower
มันเป็นแบบ สมมติว่าแบบว่าเขาบอกว่าคิ้วเนี่
Brow
ยมันควรจะพออ่อนกว่าสีผมเฉดหนึ่งไม่ก็เท่าเฉดผม
Gel and Pencil
ซึ่งแบบมันจะทำให้หน้าแบบดูสว่างละมุนขึ้น ซึ่งเคยซื้อมาใช้อยู่นะ ที่มัน เออแป๊บนึงนะที่ดังๆของลากาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ส่วนอันนี้ก็เป็นดินสอเขียนคิ้ว
ใช่ มันเป็นสองด้าน
อ๋อ
ทาดานี่เป็นอย่างนี้เป็นที่เขียนคิ้วอุ้ยคมมากดีอะเลิศอะ
เขาบอกว่าเป็นที่เขียนคิ้ว อันนี้คือสี natural brown ที่ที่น้องพิมเปิดอยู่
เลิศเลยอ่ะ ใครไม่มีคิ้วก็สามารถ
อันนี้อันนี้ต่อมาอันนี้สีโอ้โหอ่าน
มีสีอะไรอ่ะนี่ก็จะเข้มกว่า เห็นไหมคะ
ทอปอ่านว่าอะไรอะพิมพ์ Taupe Brown ไม่อ่านไม่ออก
อืม
กดยังไงคะ
สะกด T A U P E
ท็อปไม่รู้
Taupe
อ๋อ มันหมุน
ชื่อเฉพาะอะไรสักอย่าง
ทะเลอ่าอันนี้ก็จะสีเข้มขึ้นมานิดนึงนะ แต่ก็เป็นความน้ำตาลน้ำตาล อันนี้อาจจะได้ เพราะว่าอันเมื่อกี้อาจจะอ่อนไป แต่ว่าเขียนคิ้วเนี่ยก็ไม่รู้แล้วแต่คนเลยนะคะว่าอยากได้เฉดไหน ต้องไปลองดูเอาเอง
นี่ ไม่ปากกาเขานะไม่ปากกาเขาเรียกปากกาไหม
ดินสอก็ได้อะ
มันน่ารักมากอันนี้สี beige brown
ทาดาอ่าอันนี้ก็จะมีความอ่อนหวานเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้อ่อนสุด อันนี้จะแบบ
น่ารักมาก
อ่อนแต่ว่า cool tone ไหม แต่อันนั้นอันนี้อ่อนแต่ว่าแบบไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อ่า เหมือนอันนี้ เอ้ย อันนี้อ่อนสุดหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดู อันไหนอ่อนกว่ากันอะ
อันนู้น
หนูว่าอันนี้อ่อนกว่า
อ่ะสีเหลืองอืม
หนูว่าอันนี้อ่อนกว่า เออ อันนี้อาจจะออกแบบ
กว่าจะแกะเสร็จเหนื่อยมาก
อืม น้ำตาลน้ำตาล อันนี้อ่อนเหลือ ก็ต้องลองปัดกับคิ้วดู เดี๋ยววันหลังอาจจะมาทำแบบแต่งหน้าด้วยคอลเลกชันนี้อะไรแบบนี้ คือครบอยู่นะคะทะเลโอเค
ต่อไป
โอ้ยน่ารักใจฟูมาก ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น
เขาบอกว่าเป็น
blush <coughs> brush
เป็นแปรงอ่ะเป็นแปรงแปรงกลมแปรงกลม
น่าจะเป็นแปรง เออ ไม่มีแปรงนานแล้วนะเนี่ย คือแปรง Flower Knows ใช้ดีมากนะทุกคน ตั้งแต่ว้า
โอ้ตายแล้วน่ารัก
ย ตายไปเลยอ่ะ
สวยจังเลย สวยสวย
ไหน
โอ้เนี่ยไม่เนี่ยหัวไม่อะอยากได้แบบนี้ค่ะ
หัวไม้โอ้ไม่เกี่ยวแล้วหัวไมโครโฟนนะ
นี่คือน่ารักมากอ่ะ
เฮ้ยเขามีตาชอบนะตรงด้ามจับเขามีความคริสตัลไงเ
อืม
เออ
นาะ
มีสองสีชมพูกับน้ำตาลแม่เปิดแล้วอีกด้านนึงหรือเปล่าลูก
ใช้ดีเฮ้ย เฮ้
โอ้สีคลาสสิกมาก
ย
Strawberry and Chocolate
คริสตัล เฮ้ยเลิศอ่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
ใช้ดีไงคะ
คือแบบว่า
มัน
ก็ไม่บาดหน้าแล้วกัน
มีบัตรนุ่ม
มันจะมีแปรงบางอัน
มันนุ่ม
นุ่ม
ที่ใช้แล้วแบบ โอ๊ยเจ็บ อย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่เจ็บ
อ๋อ
อันนี้ไม่เจ็บ ประมาณนั้น
อืม
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันหนูไม่
ที่สำคัญคือสวยงามมาก
ที่สำคัญคือสวย อันนี้เลิศสุดละ
ดีต่อใจใช้แล้วมีความสุข
ดีต่อใจใดต่อจี โอเค ต่อไปอันนี้ไหม
อ่ะอ่ะ อันนั้นอะไรไม่รู้ palette มั้ง
หน้าตาเหมือนกัน palette อันนี้มิ้นท์ช็อกโกแลต คือปกติเป็นคนไม่ชอบกินมิ้นท์ช็อกโกแลต แต่เดี๋ยวจะมาดูกันว่า Oh my
นี่สวยจังเลยอ่ะ
อ๋อเป็นรูปปราสาท
เป็นรูปเดียวกับไอ้ไอ้กล่องนี้เลยอ่ะ
ตายไปเลย
Oh my god
สวยมาก
เฮ้ย น่ารักมากอ่ะ
อันนี้มิ้นท์ช็อกโกแลตศูนย์สามสีมิ้นท์ช็อกโกแลต
เก็บไว้ดูคนเดียว เฮ้ย น่ารักมากอ่ะทะดา
โหมีสีฟ้า
เป็นสีมิ้นท์ช็อกโกแลตจริงๆนะคะทุกคน
อ้าวแล้วสีฟ้าใช้ไงอ่ะ
นี่สีฟ้าอ้าวใช้
อ้าว
สมมติแต่งหน้าแบบ
ไม่ตายแล้วมันสวยจังเลยอ่ะ
เป็นเจ้าหญิง
ไอตัวปั๊มๆเนี่ยมันสวยมากเลยลูกป้าจะจับดีไม่
เนาะไหนไหนขอดูหน่อย
หนูว่าน่าจะได้ใช้อันนี้
เอาตกแตกนะ
อันนี้ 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 อันนี้เป็นไฮไลท์ได้ อันนี้จริงๆก็ไฮไลท์ได้นะ
ขอดูบ้างดิ โอ้
โอ๊ย ตกใจ
พออีกแล้วก็ไม่อยาก
โอ้โหมันไม่นี่ มันเรืองบุ๊บวับบุ๊บวับบุ๊บวับดูดิ
ใช่ไหม อันนี้ต่อไป
ตายแล้ว
ศูนย์หนึ่ง เป็น Buttery Croissant นั่นเองนะคะ Corkson
ปั๊บปั๊บปั๊บทำดีๆปั๊บหือ
ปิดแรงมาก
อืม
ช็อกโกแลตมิ้นจริงด้วย มิ้นช็อกโกแลต
อันนี้ก็เป็นครัวซอง
<gasps> ตายไปเลยอ่ะทุกคน ตายไปเลยอ่ะทุกคน
สวยมาก
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่ะเรียงลายเรียงลาย
ทาดา
อืมอันนี้ก็เป็นเฉด
คือดูลายดิอ่ะนี่นี่นี่
สีน้ำตาล
นั่นแหละ
ขอดูบ้าง
ไว้ให้ดู
แกรมนะแกรมมาก
นี่ใช่ไหมไฮไลท์ได้ คือ glam จนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ
เออคืออันรอบๆมันเป็นรูปคุกกี้ใช่ป่ะแล้วอันนี้เป็นหมีอ่ะ
อืม
น่ารักไหม
น่ารักมากม
detail ไปไหน
บอกแล้วเนี่ยน่ารักอะ
าก น่ารักมากๆจริง
อ่ะ detail ไปไหนอ่ะ
โอ้ my gosh หนูว่าหนูอันนี้ฉลาดเลิศ
ๆอันนี้เหมือนอันนี้เลยพิมพ์เป๊ะเลยเป๊ะเลย
อืม เออ
อ่ะใช่ใช่
เป๊ะเลย
ไม่เป๊ะนะ texture ไม่เหมือนกันตรงนี้
อันนั้นสีอะไรมาดูซิ
ชูเขามีเขียน The Sweetie Bear น่ารักอ่ะอ่า
อ๋อในชมพู
แต่มีเขียวมานิดนึง
แต่เราแม่ว่าไอ้อันนั้น
มีชมพูชมพูหนูว่าอันนี้ได้ใช้บ่อยสุด
ครัวซองก็ได้อันนี้เอามาเป็นบรัชก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้ ลองไฮไลท์
ติดโอ้ยเสียดายที่เป็นแม่แม่ไม่กล้าป้าย
นี่อ่ะมันมันตีตรงนี้อ่ะ เฮ้ยน่ารักมากเออมันหายไปเลยอ่ะไม่เป็นไรโอ้ยน่ารักมากอ่ะ คือทำขนาดรักขนาดนี้ใครจะกล้าใช้คะ
อืม
หนูไง
แล้วว่าน้องเออหนูก็กล้าใช้ คือถ้าเป็นลายอย่างเงี้ยปกติอะหนูจะใช้ตรงขอบที่มันแบบ
ไม่มีลาย
สมมติมันมีหลุมลงไปอย่างเงี้ยหนูก็จะจิ้มแต่ตรงหลุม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 เหมือนตามลายอ่ะเพื่อให้มันไม่ไม่ลายไม่หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่เป็นแป้งอะตลับแป้งอะลายหายหมดแล้วเสียดายมาก
อ่ะมาเรียง
เฮ้ยนี่น่ารักมากอ่ะ
ใกล้ๆกัน อ่ะอันนี้เป็นแป้ง
อันนี้เป็นแป้งใช่ไหมคะ Setting Powder Cookie and Cocoa เราจะมาลองดูกันนะคะ Oh my god เป็นรูปอะไรเนี่ยวาฟเฟิล
อุ้ยน่ารัก เออ
รูปอะไรนะ
วอฟเฟิล
วาฟเฟิลอ่ะ
เป็นวอฟเฟิลเป็น
อ๋อ
ทาดา
แป้ง
อุ้ยจิ๋วมาก
โอ๊ยทำไมอันเล็กก็จิ๋วหลิว
ให้พกเหรอ
เปิดไม่ได้แล้วลูกพยายามแคะอ๋อเอาออก
ใช่ใช่ ไม่ไม่ใช่มันอยู่อย่างเงี้ย
แต่ละมันจิ๋วมากอ่ะ
ทาดา มันเป็นแบบ setting powder เดี๋ยวหนูจะลอกฟิล์มออกเลยนะ
คืออะไร setting powder ลูก
แบบก็แป้งแบบอย่างเงี้ยอ่ะสมมติพกพกพานะคะ แล้วก็แบบเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บแล้วก็
อ๋อทาแล้วก็ไม่ให้หน้ามันเงี้ยเหรอ
ตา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 อืม
ไม่แล้วเล็กแบบนี้คือเหมือนจะให้พกพาไปใช่ปะ
ให้พกให้พก
พกพาพกพา นี่ไงมีเป็นพวงกุญแจได้ด้วย
แล้วน่ารักน่ารัก
อ๋อ
เสียบพวงกุญแจได้
อ๋อ
เฮ้ยเลิศอ่ะ
เลิศเลิศอ่ะอันนั้น
น่ารักอ่ะ
แต่จะเสี่ยงกับการทำตกไหมคะ
ก็ <laughs> ก็เสี่ยงอยู่
ก็อย่าทำตกละกัน เฮ้ยน่ารักมาก ตอนนี้เป็น cocoa ดูซิว่าแป้งสีข้างในเหมือนกันไหมคะ
น่าจะไม่
อันนี้วอฟเฟิลช็อกโกแลตแน่เลย อ่าอุ้ยวอฟสีชมพู
อันนี้สวยนะสีน้ำโอ้สีสวยอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ อ๋อแป้งข้างในเป็นสีชมพ
อุ้ยดีอันนี้แป้งน่าจะเหมาะกับสีผิวเลย
ู แบบ cool tone นิดนึง
อืม
เฮ้ยเลิศนะ เฮ้ยเลิศนะชอบอ่ะ อันนี้ชอบมากค่ะ
ดีทุกอันเอ้ยอันนี้คอลเลกชันนี้ชอบน่ารัก
เพราะมันพกพาได้ปกติเวลาจะพกแป้งเนี่ยพอมันตลับใหญ่แล้วมันแบบ
เออจริงๆ
เกะกะกระเป๋าว่า
แค่ อันนั้นก็เต็มกระเป๋าหนูละ
ใช่ปะ อันนี้แบบอุ้ยหนูถลอกอะไรหนังเปิดหมดเลย
หนังเปิง เย็บ
เจ็บมาก ขออนุญาตดึงออกก่อน หนูก็แทกอะไรตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน หนังเปิดหมดเลย ไม่เป็นไร ต่อไปนะคะ
อ่ะ
อันนี้จะเป็น blush เหรอ
ใช่ใช่อันนี้เขียนว่า satin brush มีตั้ง
Oh my god
ห้ากล่องเนี่ย
Oh my
brush
Oh my god ทำไมมันดูเยอะจังเลยวันนี้
brush อะไร ทำไมมีห้ากล่องสี shimmer souffle
ว้าว
shimmer souffle
ว้าวดูลายก่อน
โอ้สวยมาก
ขอให้ลองให้ดู
โอ้ลายมันอลังการแม่แกะให้ไหมเดี๋ยว
ลายแบบเจ้าหญิงหมี
เฮ้ย มีสีไม่ซ้ำกันเลย มีสีแบบ
มีมีห้ามีห้าสี
เบจน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้ม ชมพูฟ้า
อ่ะ อู้ตายดูกล่อง
โอ้ยตาย
อันนี้ Rose Chanson
ตายไปเลยอ่ะ โอ้ยตายไปเลยอ่ะ
อ่ะแกะแกะแกะ
ใช่ไหมเจ้าหญิงหมี
ไม่หญิงมี
ใช่เหรอคะ ใช่ไหมอ่ะ
เจ้าหญิงหมีกับก้อนเค้ก
อุ้ยเอาจริงสีฟ้าคอลเลกชันนี้น่ารักมากนะคะ
อันนี้ Garden Picnic Garden Picnic โอ้สีน้ำตาลก็น่ารัก สีฟ้าชื่ออะไร
ทาดา
อุ้ยสีมันมันใกล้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 กันหมดเลย
สีฟ้าชื่อ
นี่คือทำเป็นรูปอะไรครับมุนมากระลองเหรอ
เฉียวอะไรสักอย่าง
เออน่าจะเป็นคุกกี้เออ
เป็นภาษาจีน
อ๋อคุกกี้
คุกกี้แล้วเป็นไส้อย่างนี้ไง
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นคุกกี้ไม่
โอ้ยน่ารักนะสีน่ารักนะ
เป็นคุกกี้แล้วดูข้างในดิโอ้โหลายมันแบบ ละเอียดมากอ่ะ
อืม
ลายมันแบบ
อันนี้ berry
เลิศ ดูดิ
perfect
แล้วมีทุกสีเลย โอ้โห
ทาดาอันนี้
โอ้แจ่มว้าวมาก
อันนี้หนูน่าจะ อันจริงหนูน่าจะใช้ใช้ประมาณนี้
นี้กับนี้นะ
อันนี้อาจจะนิดนึง อันนี้อาจจะแบบ
นานๆที
อันนี้อาจจะนานๆที อันนี้น่าจะได้ใช้บ่อย เดี๋ยวเรียงตามนี้แล้วกัน ฟิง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  อ่าชมพูละมุนละมุน
อืมโอ้โหสวยมากทุกอัน
เฮ้ยสีเลิศนะ
อืมอ่ะพับพับพับขอดูขอดูตลับหน่อย
โอ้ยชอ บ
แล้วมันมีแป้งให้ด้วยเอ้ยให้มีพัฟให้ด้วยมาพิมพ์
พิง
น่าจะไม่มี อันปกติเขาใช้แป้งนะคะ แม่อย่าไปทำอย่างเงี้ย
<laughs>
อย่าไปแงะเดี๋ยวมันพังหมดไปแงะอีกแล้
ดูของลูกค่ะ
โ
ว
หมด
ห
หมดแล้วน่ารักมากอ่ะ
ยังเพลินอยู่เลยแต่กันกันเยอะใช้ไม่หวั่นไม่ไหว
มันดูเยอะมากเลยอ่ะ ถูก
คอลเลกชันเก่าๆที่ส่งมาให้ยังใช้ไม่หมดเลยอะ
ยังใช้ไม่หมดเลย
ใช่ฉะนั้นหนูก็บอกเขาสิว่าเลิกส่งได้แล้ว
ขอบคุณจริงๆ เออเอออย่า
อย่า
ฮะ
อย่าเลิกส่ง ขอร้องอย่าหยุดส่ง เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ
อุ้ยคอลเลกชันน่ารักมาก
เลิศเลยล่ะ โอเค เดี๋ยวจะ ขออนุญาตจัด
Flower No อย่าหยุด create อะไรแบบนี้เข้าใจไหม
Flower Knows อย่าหยุดทำอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันดีต่อใจสุดๆ คนซื้อทุกคนคือแบบใจฟูมากเมื่อได้สิ่งสิ่งนี้
อ่ะวันนี้ชอบชิ้นไหนที่สุดคะหนึ่งสองสามตอบ
วันนี้หรอ อาจจะ palette อาจจะ palette อันนี้
อ๋อ เพราะอะไรคะ
ไม่รู้ว่าสีมันน่ารักละมุนมากเลยอ่ะ แล้วหนูว่าแบบ glitter shimmer เนี้ย เลิศเลยล่ะ
อืม โอเค
แล้วก็ชมพูนี้น่ารักมากน้ำตาล
แม่ชอบอันนี้ packaging มันน่ารัก มันเหมือนขนมแบบคุกกี้อะไรเงี้ย
อืม หรืออาจจะกระจกไหมเพราะ
อืม
น่ารัก
ว่ากระจกอ่ะ
เออกระจกก็ดีงามดูสิอ่ะแล้วรุ่นนี้ไม่มีโบเหรออ๋อเขา
เออ
โอ้
มีโบตรงนี้แล้วเขาเลยไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่
มีโบตรง
อ๋อนี่ไงแม่เขาไม่มีที่ใส่
อยากให้โบซ้ำซ้อน
ปกติมันจะเว้นช่องใส่ให้
อืม โอเค
โอ้ยน่ารักเกินอ่ะ
เดี๋ยว สิบสองสิบสองมาเจอกันอีกทีป่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดอ๋อ
ใช่ไหม
สิบสองสิบสองรอบหน้า
เอาเลยเหรอ อันนี้อาจจะยัง
<laughs>
ยังดีกว่า
เขาอาจจะตอนนั้นที่บาวโนส่งมามันเป็นเก้าเดือนเก้าใช่ไหมแล้วนี่สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อ๋อ ส่งเดือนเป็นเดือนเหรอ
เออส่งเดือนเป็นเดือน
เฮ้ย ขอบคุณจริงๆ ขอกราบ
สิบสองสิบสองส่งอีกทีก็ได้นะใช่ไหม
แต่ขอกราบขอบคุณก่อนเขาเออ thank you so much Flower Knows for um giving us this opportunity แต่ไม่รู้ว่าเขาจะดูอยู่หรือเปล่านะเขาเป็นคนจีนใช่ไหมต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
อืม
เออพูดภาษาจีนเลย
เอ่อ 我爱你 Flower Knows 我很喜欢你นะ แปลว่าอะไรรู้ไหมฮะ
รู้ค่ะ
พูดภาษาจีนว่าฉันชอบ product คุณมากเลยใช้ดีมาก
เอ่อ 我很喜欢你的 product <laughs>
เดี๋ยวค่ะ พูดผิดพูดถูกแม่ก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าแม่พูดไม่เป็นไง
อ้าวถูกแล้ว 谢谢谢谢โอเค ก็ลากันไปก่อนกับการ unboxing Flower Knows วันนี้อ๋อหนูว่าหนูชอบตลับแป้งจ้ะ
อ้าว
พอเล็กพกพาง่ายแล้วเป็นพวงกุญแจด้วย ไม่เคยมีมาก่อน อันนี้ให้อันหนึ่งละกัน
อืม
อันอัน lip brush ก็ลองลงมา palette อะไรอย่างนี้ ก็ลากันไปก่อนกับ The Sweetie Bear Collection วันนี้นะคะ ขอบคุณ Flower Knows อีกรอบนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันได้ที่ Shopee ด้วยนะคะทุกคน สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ เขาบอกว่าโปรแบบดีลดีๆเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย